สวัสดีครับ บ่าวยาวสาวสี สวัสดีครับ อู้ หลังจากฝนตกแฮงเมื่อคืนนะครับ เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้นนะครับ นี่น้อง คุณนะ <laughs> เรียบร้อยเลยพี่น้อง โอ้ ตาย เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าเนาะพี่น้องเอ้ย หาเงิน ไปเตะ เร็วๆๆๆ คุณนะ โอ้ย ตาย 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 ส่วนสิขนขึ้นได้ ส่วนสิตีแล้ว ห่างจ้อย คักบ่บาดนี้ ฝนตกแฮงดินทรุดครับ โอ้ ครับ โอ้ บ่าวยาวก็ได้ขนขี้มันออกนะครับ ตั้งหลักใหม่พี่น้อง โอ้ อุปสรรคที่ท้อบ่ได้นะครับ อดทนเอา ได้สู้มาแล้วเด้ บุญนะ โอ้ ลมคักพี่น้อง ฝนตก ดินหล่ม บุญนะ ตาย ตาย บ่าวยาวขนขึ้นขี้มันเมื่อวาน คืนฝนตก ลมว่าสิว่า โอ้ ตื่นเช้ามา โอ้ อุปสรรคมีให้แก้ไขอีหลีตัวนี่ครับ ปัญหา ถ้าบ่ล้มก็บ่รู้นะครับ เมื่อวานบ่าวยาวบ่ได้ตีค้ำนะครับ ตีค้ำเฮ็ดคือนั่งร้านนะไคนะครับ สองฝั่งก็สิบ่ล้มนะครับ นี่ครับ ประสบการณ์เฮ็ดให้เรียนรู้ไปนะครับ โอ้ เว้ามาแล้วเมื่อยครับ เมื่อยแต่ก็สู้ก็ละ เอ้า สู้อยู่ บ่าวยาวก็สู้ บ่าวยาวตีค้ำหรือว่ามีผู้ใด บางคนก็บอกว่าให้ผมเทพื้นปูนใส่นั่นมันนะครับ ใส่นี่นะครับ โอ้ พื้นปูนใส่ก็สิแน่นกว่านี้ว่าซั่น แล้วว่าคันบ่ใส่พื้นปูนก็ต้องตีขามัน รัดขาหน้าขาหลังไว้นะครับ หลายคนให้ความคิดให้ความรู้มานะครับ โอ้ บ่าวยาวสิตี บัดนี้บ่าวยาวสิเฮ็ดใหม่ บัดนี้สิตีค้ำ เฮ็ดคือนั่งร้านนะครับ ตีค้ำหัว ตีค้ำไว้ บัดบ่าวยาวบ่ได้ตีค้ำครับ คิดว่ามันเป็นโลงใหม่นะครับ มันน่าสิแข็งแรง บัดนี้ฝนตกมาใส่ ดินมันซุ่มครับโพดบัด บวกกับบ่าวยาวขึ้นขี้มันหนักไว้บัดนี้ ก็ดีอยู่ครับว่าขี้มันบ่าวยาวยังบ่ทันได้หมักนะครับ เป็นขี้มัน บ่าวยาวว่ามื้อนี้มาสิมาสะแล้วก็หว่าน แต่งหน้ามันนะ บ่ทันได้แต่ง บาดนี้ล้มก่อน <laughs> บ่าวยาวก็เลยขนออกนะครับ ก็ถือว่ายังดีอยู่ ที่ว่ายังบ่ทันได้ขึ้นเชื้อ ยังบ่ทันได้เป็นดอกเห็ดนะครับเนาะ บ่าวยาวก็ยังแบบว่า ล้มแล้วเฮาก็ต้องลุกนะครับ ล้มแล้วต้องลุก เหตุการณ์นี้มันบ่คาดคิดนะครับ เดี๋ยวก็เฮาบ่อยากให้มันเกิดนะครับ แต่ว่ามันเกิดมาแล้วเฮาก็ต้องแก้นะครับ เฮ็ดให้เรียนรู้ไป ครั้งหน้าเฮาสิได้มีประสบการณ์นะครับ ครั้งหน้าจะได้มีประสบการณ์ โอ้ย ให้ครั้งนี้เป็นบทเรียนนะครับ บ่าวยาวก็สู้ เว้ามาแล้วก็เมื่อยอยู่ แต่ว่าสู้นะครับ โอ้ นะครับ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยาวเด้อ บ่าวยาวขออนุญาตไปสู้ก่อน เดี๋ยวบ่าวยาวมาอัปเดตโรงใหม่ให้เบิ่งบัดนี้ ตั้งใหม่ ตั้งหลักใหม่ดีๆ นะครับ